ไปรับของมาแล้วได้อะไรบ้าง เรามาดูยาก่อน จุดสำคัญคือ ยา ยายายา
Har jag lagt in,
โอ้พอฟิน
vad heter det, resten?
อันจริง
Mm.
เฮ้ยกางเกงกับซิลูดพ่อกางเกง
Kollar du någon post?
แน่ Inga tid imorgon kan kolla. Jag bara bära upp.
Ja.
เมื่อยสิตายใส่เบิ้งพัสดุอยู่บ่ได้เบิ้งดอก เมื่อย
Jag har inga express jag kunde inte.
อ่า Spelar ingen roll. Kolla sen. ได้หยังมาแน่
Ja.
โกวีล่ะ
Ja. Måste avsluta en liten stund.
เออ เออไป
Ja.
โกเอียพอดีซื้อมาติดขานี่ ติดอันเอามาซื้อมาสำหรับติดขาเจ้าของยังยัง คือต้องการคือเอามาติดขาเจ้าของ ติดโกเอียแล้วมันมันมันไข้แน่ ไปลองใส่ตอนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันดีขึ้น ก็เลยซื้อมาอันนี้บ่ขายนะคะ และไม่ขายแล้วก็ไม่แบ่ง ใครอยากได้ให้ไปหาซื้อเอาเอง ไม่แบ่งเพราะว่า หาซื้อยากไม่มีขายในในตรงนี้นะ หายางมาหัดก่อนเดี๋ยว ไปหายางก็ได้พี่น้อง ค่ายานะบ่ฮู้ดอกว่าอีหยังเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อน ถามว่า มีบินบ่มี แต่จะเอาไว้ใส่ เพราะของมันหลาย ยังหาบ่เจอบ่ชนะจำนะคะ ความจำไม่มีมากขนาดนั้น เดี๋ยวสิอาบน้ำ สิอาบน้ำใหม่ อีกรอบนึง เฮ็ดหยังแล้วก่อน ซ่องนี่เอาไปใส่ อันนั้นสิไปไว้ในห้องเก็บยา แอนตาซินซื้อมากินเองเพราะกินยาหลาย ทรมาน อันนี้ฮู้อยู่ว่าหกสิบ มันติด อันไหนมันติดไว้ก็สิฮู้ อันไหนบ่ติดไว้ก็บ่ฮู้เนาะ แอนตาซินนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แพ็คห้าไว้จั่งซี้ แพ็คละห้าละห้าไว้ เพราะว่าบางส่วนสิแบ่งไปขายเอาเงินเข้าวัดนำนะคะ แพ็คละห้าละห้าก่อนนะ แม่น้อยบ่กินอยู่แล้วนะคะ ทิฟฟี่บ่แอนเอ่อบ่เออทิฟฟี่นี่แม่น้อยกินบ่ได้ กินนี่หัวใจแล่นต่ำกันโลดนี่สไว้ลงกับหม่องโลดค่ะ ถ้ากินไว้มือนี่ก็ได้เนาะ ว่ามันโพดเนาะป๊าดพี่น้องย่างตายออก ว่าแม่นนับเอิงบ่ถึงห้าบ่หน่อย มีแอนตาซีเออ มีแอนตาซิน อันนี้ของเจ้าของนะคะ สิเอาไปไว้ในห้อง อันนี้ของเจ้าของ เพราะว่าแม่น้อยกินยาหลายแล้วบางเทื่อมันระคายกระเพาะ ส่วนอันนี้สิแบ่งขาย ไผสู้ราคาใดก็คือขาย ไผสู้ราคาบ่ได้ก็บ่ว่านะจ๊ะ เพราะว่ามันบ่ได้ขนมาเองพี่น้อง เรื่องของเรื่องถ้าขนมาเองไม่มา อันนี้เราฝากมากิโลละสองร้อยนะคะ สองร้อยโคนนะ ไม่ใช่สองร้อยบาท
อยู่เมืองไทย
สองร้อยโคนไม่ใช่สองร้อยบาท อ้าว มันคือบ่ให้เลยวะนี่ โอ๊ยฟาดหัวมัน อันนี้นี่ อันนี้แบ่งขายได้ อันนี้เนี่ยเอาไปว่างใส่กับบ่อึดแต่คนสิซื้อเด้อ เพราะเขาหากินยาก มีฮีรูดอยมา มีฮีรูดอยมาแต่ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะฮีรูดอยน่ะ มีอยู่สิบ สิบเท่าไหร่ เออ มีทั้งหมดยี่สิบหลอด ฮีรูดอยยี่สิบหลอดนี่ เพราะว่าเดี๋ยวไปขนจากในห้องมาก่อนนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเอากลับเข้าไปเก็บก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นของส่วนตัว เบตาดีน เบตาดีนฮิโรดอย แล้วก็อันนี้แผ่นแปะแก้ไข สำหรับของผู้ใหญ่นะ ไม่รู้ว่ามันถูกห่อเท่าไหร่ เหมือนกัน ก็ อันนี้ก็สเก็บไปใส่เจ้าของ เก็บไปใส่เจ้าของหาอัน ซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ พวกนี้ต้องใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาใส่มันยังสีสบาย อันนี้ซองหนึ่งมีสองชิ้นนะ ซองหนึ่งมีสองชิ้น เหลืออยู่ใส่อันสามสี่ ห้า ข่อยสิเฮ็ดแพ็คละห้าหมดแหละข่อยสิขายเหมาไปเลย เพื่อความง่าย อันนี้ขายหนึ่ง สอง เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบปีสองพันยี่สิบเจ็ดปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้าเนาะหนึ่งสองสามสี่ ห้าสิขายเหมาสิ ใครเอาก็คือเอาสู่ราคาใดก็ตั้งเอาสู่ราคาบ่ได้ก็ ขายวัดค่ะขายเอาเงินเขาวัดนะคะ ห้า นับหนึ่งมาถึงหาได้หนึ่งสองสามสี่ห้ามันเกิดมาอันหนึ่งได้จังไดวะ แม่นบ่ เกิดอันนึงเอาไปใส่เอง ในนอกจากนี้ราคายาแล้วก็มี มีวิกวิกนี่หูอยู่ว่าหกสิบบาท หกสิบบาทก็บ่ได้ขายหกสิบบาทราคาไทยนะจ๊ะมันก็ต้องมาขายราคาบ้านนี้บวกค่าส่งเนาะ นี่แหละ เดี๋ยว เฮ็ดเสร็จแล้วก็สิโพสต์ถามผู้ใดสิเอาถามแม่ปู่ก่อนอันดับแรกคนไกลโต คันเอาก็ฟ้าวบอกว่าเอา สิแยกเอาไว้ให้แล้วเงินค่อยมาคิดจังซี่นะ อันใดมันเหลือมันก็สิโพสต์หรือก็สิส่ง ส่งไปให้ทางคณะกรรมการเขาฮู้ ว่าเฮาสิเอาหยังไปให้เขาขายหนึ่งสองสามสี่ ห้า มันย่างก็สิเฮ็ดบุญนำคือกันค่ะ เกิดมาชาตินี้มีแต่โรคมีแต่ภัย บริจาคทำบุญกัน ยารักษาโรคก่อน เกิดชาติหน้าสันใดเกิดเป็นหมูเป็นหมาก็สิบ่ได้มีโรคมีภัยเนาะอย่าบ่ได้คาดหวังสิเกิดเป็นคนดอก แต่ว่าเกิดชาติหน้าชั้นใดถ้ามีโอกาสได้เกิดก็ให้ได้เกิดมาแบบสามสิบสองประการดีๆงามๆบ่มีแนวนั้นบ่มีแนวนี้เนาะพี่น้อง มันได้จักแพ็ค แม่น้อยก็จำบ่ได้หนึ่งสอง สามสี่ห้า เออ มันครบอยู่ครบโดดมันอยู่ ทิฟฟี่นี่มันแห้ง แม่น้อยกินบ่ได้เลย กินนี่สิเมื่อยท้องแล้วมองน้ำแวงเตรียมตัวตายด้วย เดี๋ยวถามไอ้ปูว่าสิซื้อไปให้ลูกบ่วิก อันออกไปขายเมื่อแล้วบัดสิว่าคือบ่บอกอีกเนาะ นี่ให้มาซ้ำนี่ละยาพี่น้องเอ้ย